ไป go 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 เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรวะ เฮ้ย เอ้าเฮ้ยมอง <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มันวิ่งเข้ามาแล้วมันวิ่งเข้ามาทางเรา ตาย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  เออเออหลังหลังหลังเอ้าหลังเข้า อุ้ยแม่งเอ้ยมองไม่สองทางเลยเฮียกูจะยิงใครเลือกไม่ถูกว่าจะยิงใครเฮียเอ้ย เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เอามึงเหม่งเอ้ยมึงจะชักลูกกระสุนทำเฮ้ยเอ้ยชักลูกกระสุนทำเฮีย โอ้แสงสีแม่งเจิดจ้ามาก อ๋อ เห็นไหม เฮ้ยเฮ้ย โอเคโอเคโอเค มองยากชิบหายเลยเฮียเกมเฮีย เฮ้ยมันยิงมันยิง หลังยิงอย่างนึง เอ้ย อุ้ยไปตาย หลบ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  เฮ้ยมันวิ่งมามันวิ่งมา อุ้ยมันก็ยิงไม่โดน โอ้ไม่ตายไม่ตาย โอ้ยเหมือนก็ไม่ตายใช่ เอองั้นแหละ เอา โอ้ยตกใจตกใจ กูลั่นไปก่อนเลยเฮีย เจอใครกูลั่นไปก่อน reload reload ไม่เจอเฮียใครเลย ไม่ยิงมันเลยนะ อะไรชิบหายละ Reload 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 เอ้า ตุย โอ้ย อุ้ย ไม่ตายเนี่ย AK มันแรงจังวะ ดูไม่ออกแล้วว่าใครเป็นเพื่อนเนี่ย ยิงมั่วเลยเนี่ย เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า ไม่ใช่เจอไม่ใช่เจอ โอ้ยศัตรูมันนำไป100 กว่าละ ลบลบ อุ้ยไม่ตายข้างหน้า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  เฮ้ยลบลบลบ โอ้หลังเข้า มี stamina ด้วยไอ้เหี้ย กด G กด G โอ้ยไม่ตายมันต้องไปตั้งปุ่มใหม่เหี้ย มองไม่เห็นมองไม่เห็น โอ้ยมันแคมป์อยู่ <laughs> เฮ้ย โอเคตาย โอ้มันมากันแล้วมันมากันแล้ว หลังมีหลังมี เอ้า เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้เอา โอเค มันไม่รู้มันไม่รู้ แล้วมันก็ซักลูกกระสุนทำเหี้ยอะไรโอ้ ยิงเขาไม่ตายหาเอ้ยอยู่บนตึกกันเลย นั่นแน่มีคนมาเนียนตรงนี้ว่ะ อุ้ยเยอะเลยตรงนี้ เป็นเหี้ยอะไร อ๋อ <laughs> ไม่ตาย เฮ้ย โอ้ย แม่ง ถ้าเกิดมีที่เก็บเสียงนะ กูหลอยอะไรอะ เฮ้ย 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 จุก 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 มันไม่เจอ ไม่เจอ โอ้ ไม่ตาย กูก็ จุก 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 เหนื่อย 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 จุก จุก เอ้า โอ๊ย โอ๊ย ข้างหู ไม่มี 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 โอเค บุก บุก เฮ้ย หลัง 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 เอ้า เฮ้ย เฮ้ย เอ้า เหี้ยนะครับ เฮ้ย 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 โอ้โห ตาย จอบหลอยครับ มีคนจอบหลอยไว้เหี้ย มีคนจอบหลอยวะ โอ้ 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 เยอะ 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 เอ้ย ลอยมัน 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 เออ แล้วกันเลย ตายคู่เลย โอ้ แพ้เหี้ยเอ้ย